สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี วันเพ็ญ channel นะคะ เจอกันเช้าวันจันทร์ที่แปดกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เจอกันเช้าวันจันทร์เนาะค่ะเนาะ ตอนนี้อยู่หน้าบ้านค่ะ พามาชมบรรยากาศฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศหน้าบ้านนะคะเด้อ ตอนนี้ประมาณหกโมงครึ่งค่ะ ฝนตกหนักมากทั้งคืนวันนี้ดูน้ำในคลอง อากาศยังครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่เด้อค่ะเด้อ ฝนก็ยังลงเม็ดปรอยๆอยู่ค่ะ ชมผ้าชมบรรยากาศตอนเช้าๆค่ะพี่น้อง น้ำในคลองล้นเกือบสิล้นตลิ่งเนาะค่ะเนาะ เหลืออีกสามขั้นบันไดก็ขึ้นเต็มฝั่ง บรรยากาศตอนเช้าๆนะคะทุกคน ฝนตกหนักมากคือคืนนี้ เมื่อคืนนี้ค่ะ ตอนนี้ก็ยังลงเม็ดปรอยๆอยู่ อันนี้ก็จะเป็นบ้านหลังใหญ่อยู่ฝั่งตรงข้ามเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ บรรยากาศช่วงตอนเช้าๆเด้อค่ะเด้อ หลังจากฝนตกทั้งคืนค่ะ เมื่อคืนนี้ ฝนตกประมาณ ตั้งแต่สามทุ่มได้เนาะค่ะพี่น้องเมื่อคืนนี้ ตกมาเรื่อยๆค่ะ ฮอดตีห้าก็ยังบ่ทันได้หยุดตกอยู่ค่ะพี่น้อง บรรยากาศรอบๆนะคะ นี่ค่ะ เก็บบรรยากาศหลังฝนตกมาฝากเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะ คาดว่าวันนี้จะตกทั้งวันหรือเปล่ายังไม่รู้นะคะทุกคน แต่บรรยากาศบ่น่าไว้วางใจเลยค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันยังมืดอยู่แล้วก็ยังมีฝนลงเม็ดปรอยๆอยู่ค่ะพี่น้อง ฟ้ายังไม่เปิดนะคะ ดูท้องฟ้าค่ะ บรรยากาศช่วงตอน หกโมงครึ่งเนาะค่ะเนาะที่เครือสหพัฒน์ศรีราชานะคะชลบุรีค่ะ บรรยากาศตอนเช้าเช้านะคะ ตกทั้งคืนค่ะเมื่อคืนนี่ฝนน้ำในคลองค่ะพี่น้องเบิ่งน้ำในคลองเด้อค่ะเด้อใกล้จะล้นตลิ่งแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้นะคะ นี่ค่ะบรรยากาศเนาะค่ะเนาะฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ วันเพ็ญ channel ค่ะ ฝากติดตามช่องด้วยค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะคะ ติเตียนรับชมกันมาได้ค่ะ คลิปนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยนะคะ